ครับก็กราบสวัสดี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ครับผมก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากนะครับฝากช่องนะครับ ช่องวัด Audio Sound Channel นะครับไว้ในใจแฟนๆนะครับหรือพี่ๆน้องๆนะครับ ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดติดตามนะครับกดติดตามหรือกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของผมนะครับก็ ขอ ฝากนะครับ ด้วยคนนะครับผมในช่องนี้นะครับ ครับในชุดนี้นะครับก็ เป็นชุด12นิ้วนะครับในราคางบ 15,000 บาทนะครับ เจ้าของชุดนี้ก็ อยู่จังหวัดราชบุรีนะครับก็ขอขอบคุณท่านนี้มากๆนะครับ ในชุดนี้นะครับก็เป็นอยู่ในงบ 15,000 นะครับก็จะเป็นชุด12นิ้วนะครับแม่เหล็ก2ก้อนโครงหล่อนะครับไว้คู่นะครับ แม่เหล็ก170นะครับในชุดนี้นะครับ เล่นคู่กับเสียงกลาง8นิ้วไว้35นะครับแม่เหล็ก120นะครับ หน้าม่วงนะครับหมวกแคปล่านะครับ4ดอกนะครับ แล้วก็ เสียงแหลมนะครับอีก4ดอกนะครับระบบด้านหน้านะครับก็จะมีในงบนี้นะครับก็จะมีปรี7แบนแยกซับอิสระนะครับ1ตัวนะครับ แล้วก็เครื่องเล่นบลูทูธระยะนะครับระยะไม่เกิน20 เมตรนะครับ1ตัวนะครับแล้วก็ สวิตช์นะครับ2ตัวนะครับก็คือ เปิดไฟนะครับแล้วก็เปิดเครื่องนะครับแล้วก็พอร์ต input นะครับ1คู่นะครับแล้วก็วัดโวลต์นะครับด้านหน้าไว้ดูไฟเวลาเราเร่งเสียงนะครับ โดยการทำปล่องลมนะครับ ผมหนึ่งก็คือให้เสียงกลางกว้างนะครับแล้วก็ ให้ระบายความร้อนนะครับด้านในด้วยนะครับ ส่วนงานก็จะเป็นสีเหลืองนะครับอันนี้ก็ถ่ายตอนกลางคืนนะครับสีอาจจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับ จะเป็นงานโทนสีเหลืองนะครับตัดด้วยลายดำนะครับไม่มีขาวปนนะครับในชุดนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับการติดตั้งแอมนะครับหรือระบบนะครับผมใช้แอม ACDC นะครับเป็นแอมขยายบ้านนั่นเองนะครับ ตัวนี้สามารถเล่นไฟ 12 โวลต์ได้นะครับ หรือไฟบ้านได้นะครับ ชุดนี้นะครับเสียงไมค์จะมีความโดดเด่นนะครับเพราะว่าเป็นขยายแอมของบ้านนะครับ เสียงไมค์จะมีความเพราะนะครับ ส่วนเสียงกลางก็แรงนะครับไม่แรงมากนะครับก็แรง พอดีเพราะๆนะครับพูดถึงว่าในชุดนี้นะครับ อันนี้คือรีวิวไม่โกหกนะครับก็คือตรงๆนะครับ แต่เสียงไมค์ผมกล้าการันตีนะครับว่าโดนใจแน่นอนนะครับในชุดนี้ ส่วนระบบไฟนะครับการทำงานของ switching นะครับจ่ายเข้ากับแอม class D แค่ตัวเดียวนะครับไม่ได้จ่ายเข้ากับ power amp ตัวนั้นนะครับเพราะว่าตัวนั้นมันเล่นไฟบ้านอยู่แล้วนะครับ ทำไมนะครับทำไมนะครับทำไมนะจึงมีคำถามว่า ทำไมนะครับมันก็ยังทำไมอยู่นั่นเองนะครับก็คือทำไมไม่ต่อ power รถยนต์ใส่นะครับ หนึ่งนะครับมันจะมีทั้งสองด้านนะครับให้ชิดนะครับก็คือถ้าผมเอา power รถยนต์ใส่ตัวนี้ครับอัตราการเร่งเบสในชุดนี้นะครับก็จะน้อยลงนะครับเพราะว่า switching ตัวนี้ในงบตัวนี้นะครับก็คือ มันจ่ายไฟไม่เพียงพอนั่นเองนะครับ ก็คืออัตราการเร่งเบสนะครับก็จะน้อยลงนะครับ แต่ก็ได้ มิติเสียงกลางเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นแอมป์รถยนต์โดยตรงนะครับ ผมก็เลยเลือกใช้แอมป์บ้านนะครับเพื่อที่จะลด การกระจายกระแสไฟนะครับของ switching ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้านะครับเร่งอัตราเบสนะครับอัตราการเร่งเสียงเบสนะครับได้เยอะขึ้นนะครับ ครับส่วนปลั๊กไฟนะครับ เนี่ยครับผมทำสายดินเรียบร้อยนะครับให้ลูกค้าเอาไว้ เสียบดินนะครับเวลาไฟดูดนะครับ ดูดไม่แรงนะครับดูดพอรู้นะครับ ครับก็ผ่านคาวปลานะครับ 33,000 นะครับไมโครฟาราดนะครับลูกนี้ครับ 33,000 นะครับ หนึ่งลูกนะครับเข้ากับ power class D นะครับเดี๋ยวเรามาลองระบบไฟกันครับ ส่วนแอมป์นี่ก็ลูกค้าสามารถเพิ่มวัตต์สูงขึ้นได้นะครับก็คือ ในกรณีที่ชอบความแรงขึ้นนะครับ ระบบไฟนะครับจะเป็นมีแค่นี้นะครับเป็นไฟค้างนะครับไม่ใช่ไฟสเต็ปนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสเสียงฟังด้วยกันนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะดึกแล้วครับก็ไม่ดึกมากเท่าไหร่ครับแต่ว่า ก็พอได้นะครับพอลองเทสได้นะครับเพราะว่าอันนี้เป็น ในหมู่บ้านนะครับ ก็เป็นกันเองนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงด้วยกันนะครับผม ครับอันนี้ก็ มาเทสเสียงก็แนวดนตรีสดนะครับ ในชุดนี้ก็ในราคา 15,000 บาทนะครับตามที่ได้กล่าวไว้นะครับก็คือ เป็นชุดที่ลงตัวนะครับก็คือในงบ ไม่สูงเกินไปแล้วก็ไม่ต่ำเกินไปนะครับ
เอาฮันนี่มาฟังทางนี้เอาฮันนี่มาฟังทางนี้ฟังเรื่องของแม่ยายสี
เดี๋ยวเรามาฟังเลยนะครับผม ชุดนี้จะมีเสียงไมค์ที่โดดเด่นนะครับเสียงกลางก็ พูดถึงว่าเอาตรงนะครับก็พอใช้ได้นะครับ
สาวผู้ดีชื่อว่าเชอรี่เป็นลูกสาวของแม่ยายสีพ่ออีหลีชื่อว่าลุงมีไปเหตุงานอยู่ชลบุรีสาวเชอรี่เธอไปขาย ผัดมีข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างกับมีสาวเชอรี่ขายอยู่หลายปีได้ไปพ่อกับบาวิลลีเป็นฝรั่งสุขยาวเขาดีส่วนบ้านเกิดอยู่เมืองซิดนีย์ได้มาพ่อกับสาวเชอรี่บาวิลลีเลยชวนไปเป็นบาดดีดีนางดีดีนางดีดีนางดีอะดีดีนางดี ใส่ไว้รุ่นใส่ไว้ สาวเชอรี่เศร้าขายพัดมีพาบิลลี่ไปหายายสีหมอแท็กซี่ไปบ้านน้องฮีพัสลาบุรีแวะซื้อกะเร ปับละไปฝากพ่อมีบิลลี่เป็นคนใจดีชื่อบักมีไปฝากยายสียายสีแล้วบ่มักบักมีบ่าววิลลี่ก็เลยถามยายสีเป็นอย่างที่บ่มักบักมี
ครับก็ ก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้านะครับทางจังหวัด
ยายสีก็เลยบอกบิลลี่ ว่าบักมียามัน
ราชบุรีนะครับ ก็ได้สั่งชุดในราคา 15,000 บาทนะครับ
เมื่อบิลลี่บอกว่าซอรี่อายบ่ฮู้อีหลีว่าบ่มัก
ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพราะมันก็
แม่ยายสีแล้วบ่มักบักมีแม่ยายสีแล้วบ่มักบักมีแม่ยายสีแล้วบ่มักบักมีวีนางบีวีนางบี
ดึกนิดหน่อยนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับอย่าลืมกด
วีนางบีวีนางบีเอาได้
ติดตามหรือฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ได้ได้
ขอบคุณมากครับ
มือเป็นรู้หล่อไก่สอนดวงมาลาอาจารย์ไสวาสนา